สวัสดีครับพบกับนาต้นตีเอากล้ามนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับออกตกปลา วันนี้มาที่หนองหานเหมือนเดิมนะครับหมายเดิม นะครับ ก็วันนี้มาแต่เช้าหน่อยนะครับมีเวลาเฉพาะช่วงเช้าเนาะ เดี๋ยวรอรับชมผลงานนะครับ ว่าจะมีตัวมีแต้มให้นานาได้รับชมหรือเปล่านะครับไปกันครับ อยู่แล้วอยู่ อยู่แล้ว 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 โอ้ เอ้ย โอ้ ฮะ โอ้ โห โอ้ผลสำเร็จครับ ตามหามาตั้งนานครับ นี่นะครับ เป้งๆเลยครับ ตัวนี้น่าจะมี 2 ดัน 3นะครับตัวนี้ โอเคครับ